คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัว tool นะครับในการ config ค่าเบื้องต้นนะครับก็คือการดึงเลขบรรทัดออกมานะครับแล้วก็แก้ตัว font size นะครับเพื่อที่จะเวลาคุยงานกับใครหรือว่าเอาโค้ดไปให้ใครดูนะครับเราจะได้ใช้เลขบรรทัดในการอ้างอิงได้นะครับยกตัวอย่างนะครับจากตัวนี้นะครับตัวที่ผมลงมาเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีตัวเลขบรรทัดขึ้นนะครับหลายๆคนก็ไม่ได้เปิดตัวโหมดตัวนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็คือมาที่ preference นะครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ display line number นะครับเท่านั้นเองแล้วก็การขยายตัว font size นั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับบางคนชอบตัวใหญ่แล้วก็ใส่สัก20อย่างนี้นะครับก็ทำให้ฟอนต์ได้ใหญ่ขึ้นนะครับส่วนผมเองเนี่ยเวลาเขียนโค้ดเนี่ยนะครับก็อยากเห็นหลายบรรทัดผมก็เลยต้องแลกกับความที่ให้ตัวหนังสือตัวเล็กลงนะครับผมก็จะใช้อยู่ที่ประมาณที่13นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวตั้งค่าเพื่อช่วยในการทำงานนะครับในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ